สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk นำเสนอให้ท่านรับชมกับรถ Ford Focus นะคะ รถยนต์ปี 2012 ค่ะ เครื่องยนต์หัวฉีด 1,800 ซีซี เกียร์ออโต้ เข้านิ่ม เปลี่ยนครบ แอร์เย็น ภาษี 67 ค่ะ เชื้อเพลิงของคันนี้ใช้งานได้ 2 ระบบเลยนะคะ ทั้งกลุ่มของเชื้อเพลิงเบนซิน และยังติดแก๊ส LPG มาด้วย ประหยัดมากๆ ทุกการเดินทางค่ะ แล้วปัจจุบันนี้ราคาเชื้อเพลิงของน้ำมันแพงมากๆเลยนะคะ หันไปใช้แก๊สกันก่อนค่ะทุกท่าน เป็นทางเลือกที่ดีเลยทีเดียว ช่วงล่างดีค่ะ เลี้ยวสุดไม่มีเสียงดัง ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตกหลุมนะคะ ไม่มีเสียงดังนะคะ สามารถขับขี่ใช้งานกันได้สบายค่ะ ทางใกล้ทางไกลก็ยังเดินทางกันไปได้นะคะ เอกสารเล่มชุดโอนมีครบค่ะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยค่ะทุกท่าน ภายในเบาะหนังสภาพดีไม่มีรอยฉีกขาด กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ปรับข้างเป็นไฟฟ้าค่ะ ราคา 65,000 บาทนะคะ ใช้งานได้สบาย สนใจติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดไปดูตัวจริงด้วยตนเองได้เลยค่ะ นัดวันเวลากันล่วงหน้านะคะ จะได้อัปเดตสถานะของรถกันด้วย แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้น ในวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ